ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนซื้อตัวละครด้วยเหรียญกอรอย่ออีกแล้วนะครับน้องสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าคอมเมนต์มานะครับน้องอยากซื้อตัวละครได้ด้วยเหรียญกอรอย่อนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟแล้วแล้วก็วันนี้นะครับน้องพี่จะมาสอนซื้อด้วยนะครับน้องว่าสามารถซื้อได้ยังไงซื้อได้จากไหนนะครับน้องแล้วก็วิธีการซื้อนะครับน้องมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับน้องแล้วก็สามารถซื้อได้ทุกตัวจริงหรือเปล่านะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าวันนี้นะครับพี่จะเข้าไปซื้อให้ดูเลยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะอยากได้ตัวละครทุกตัวนะครับที่แบบว่าสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญกอรอย่อนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับเนาะอยากให้พี่นะครับเนาะสอนซื้อบ้างนะครับวงน้องวันนี้พี่มาทำคลิปบอกให้แล้วนะครับเนาะว่าจะสามารถซื้อได้ยังไงอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่ก่อนที่จะไปซื้อตัวละครฟรีๆนะครับวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับวงน้องเราก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรการีน่ามูลค่า200 บาทกับตัวละครเอสลองอีก1ตัวนะครับวงน้องก็สามารถรับกันได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับวงน้องอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะที่แบบว่าพี่แจกให้ FC นะครับเนาะหรือว่าคนดูนั่นเองนะครับวงน้องก็ทำตามกติกานิดนึงนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมวันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสอนซื้อตัวละครด้วยเหรียญกอรอย่อนะครับวงน้องมาเดี๋ยวพี่ขอย้ายเซิร์ฟก่อนนะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟอินโดนะครับวงน้องแล้วก็บราซิลนะครับเนาะแล้วก็เซิร์ฟที่พี่ย้ายมาตอนนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟอินเดียนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเข้ามา3หรือ4เซิร์ฟแล้วนะครับเนาะตอนนี้นะครับวงน้องเราก็เซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเข้ามานะครับวงน้องอาจจะเป็นท้ายเดือนนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตกิจกรรมตัวนี้เข้ามานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของหน้าตาของกิจกรรมนะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าทุกคนสามารถเล่นได้นะครับเนาะเมื่อจิ้มเข้ามานะครับวงน้องก็จะเจอแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะตัวละครที่แบบว่าซื้อได้ด้วยเหรียญกอรอย่อแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็สามารถซื้อได้ทุกตัวนะครับเนาะตัวที่ไม่สามารถซื้อได้นะครับวงน้องก็คือ1เลยนะครับเนาะเป็นตัวละครเอหลอกนะครับวงน้องตัวละครเคนะครับเนาะตัวละครโคโน่นะครับวงน้องเราก็หมอคงนะครับน้องก็ไม่สามารถซื้อได้นั่นเองนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะที่เหลือนะครับทุกตัวก็สามารถซื้อได้ทั้งหมดเลยนะครับวงน้องไซส์เพียง 8 กรอย่อเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือ 8,000 กรอย่อเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องใครที่แบบว่ามีเพชรเป็นแสนๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยว่าสามารถซื้อได้ทุกตัวแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องพี่ขอบอกไว้เลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเพียง 3 วันเท่านั้นนะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แรงมากๆเลยนะครับวงน้องเราก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเพียง 3 วันเท่านั้นนะครับวงน้องเราก็จะไม่มีอีกเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมแบบนี้นะครับวงน้องพี่ขอบอกไว้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้หาเหรียญกรอย่อนะครับวงน้องตอนนี้นะครับเนาะสามารถรีบหาได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าอีกประมาณท้ายเดือนนะครับเนาะหรือว่าปลายเดือนนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็มีทุกตัวนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าตัวที่ไม่สามารถซื้อได้นะครับเนาะก็มีแค่ 2 หรือ 3 ตัวเท่านั้นนะครับเนาะส่วนที่เหลือนะครับวงน้องก็คือสามารถซื้อได้ทุกตัวซื้อได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะตัวนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงๆนะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือตัวนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าถ้าใครไม่มีเหรียญกอรอย่อเลยนะครับเนาะก็ยังจะสามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับวงน้องปกติก็ใช้เพชรซื้อได้อยู่แล้วนะครับเนาะแต่อัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับวงน้องก็คือเพื่อสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับเนาะก็แบบว่าใครที่เป็นสายฟรีนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าห้ามพลาดกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นการซื้อได้ด้วยเหรียญกอรอย่อนะครับวงน้องแล้วก็วิธีการซื้อนะครับเนาะก็คือเข้ามาตรงร้านค้านะครับเนาะแล้วก็คลิกเข้าตัวละครได้เลยนะครับวงน้องมันก็จะขึ้นมานะครับเนาะว่าให้เราสามารถซื้อได้นั่นเองนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าการซื้อก็ง่ายนิดเดียวนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า1 ID สามารถซื้อได้ทุกตัวนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ตัวไหนก็สามารถซื้อได้นะครับเนาะไม่ใช่ว่า1 ID สามารถซื้อได้ 1 ตัวนะครับวงน้องก็คือ1 ID นะครับเนาะซื้อได้ทุกตัวก็ได้นะครับต้องมีเหรียญกอรอย่อก่อนนะครับเนาะก่อนที่จะซื้อตัวละครนะครับวงน้องพี่ขอบอกไว้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็มีทั้งตัวละครฮายาโตะนะครับเนาะมีทั้งโมโคนะครับวงน้องก็คือมีแม็กซิมมีพิก้านะครับเนาะเราก็มีมิเกลนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีครบทุกตัวนะครับวงน้องแบบว่าเป็นตัวละครนะครับเนาะก็คือตัวละครแบบนี้นะครับเนาะมักจะมาแจกฟรีอยู่แล้วนะครับวงน้องเราก็ครั้งนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแบบใหม่เลยนะครับวงน้องก็คืออัปเดตเข้ามารูปแบบตัวแรกเลยนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญกอรอย่อนะครับเนาะก็ถือว่าเอาใจสายฟรีแบบสุดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าใครที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะอยากได้ตัวละครที่แบบว่าไม่ต้องเติมนะครับเนาะก็สามารถโหดได้นะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือสามารถเข้ามาซื้อกันได้นะครับเนาะวันที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นปลายเดือนนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็สุดจริงๆนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะสายฟรีเตรียมรอดีใจได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่า ตัวละครฟรีๆกำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะแต่พี่บอกเลยนะครับเนาะต้องมีคนเสียใจแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าสายเติมนะครับเนาะเมื่อก่อนนะครับน้องๆก่อนที่จะได้ตัวละครมานะครับต้องซื้อทุกตัวเลยนะครับเนาะแต่เอามาแจกฟรีๆแบบนี้นะครับน้องๆก็คือต้องมีคนเสียใจแน่นอนนะครับเนาะเราก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฮายาโตะนะครับเนาะโมโคอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆที่แบบว่าเมื่อก่อนสายเติมได้ซื้อเอานะครับเนาะก็จับประไม้เลยนะครับน้องๆก็คือจะมีคนเสียใจแล้วก็จะมีคนดีใจด้วยในกิจกรรมเดียวกันเลยนะครับเนาะก็จับประไม้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสายเติมก็มีร้องนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะสายฟรีก็ดีใจนะครับน้องๆก็จับประไม้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าแบบนี้เลยนะครับน้องๆกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้ตัวไหนนะครับเนาะก็ mark ได้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าจับจุดได้เลยนะครับเนาะว่าอยากได้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับน้องๆเพราะว่าวันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะรีบซื้อได้เลยนะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครยังไม่มีเหรียญกอรอย่อนะครับน้องๆก็คือรีบหาตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับน้องๆยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้ามาปลายเดือนนะครับน้องๆเวลาหาเหรียญนะครับเนาะยังมีอีกเยอะนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถหาเหรียญได้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการลงเล่นนะครับน้องๆก็คือโหมด 4 vs 4นะครับเนาะโหมดทั่วไปนะครับน้องๆหรือว่าโหมดแรงนะครับเนาะทุกโหมดที่เราลงเล่นนะครับน้องๆเราจะได้เหรียญกอรอย่อนะครับเนาะก็จับเป้าหมายเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับว่าคนไหนอยากได้ตัวละครตัวไหนนะครับเนาะที่แบบว่ามาวางขายนะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะก็คืออัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟอินเดียนะครับเนาะก็จับเป้าหมายเลยนะครับน้องๆตอนนี้ก็ทยอยอัปเดตเข้ามาทีละเซิร์ฟแล้วนะครับเนาะก็จับเป้าหมายเลยนะครับน้องๆก็ถือว่ามีคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับเนาะวันนี้พี่ก็เลยแบบว่ามาอัปเดตให้ดูนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะที่ซื้อได้ด้วยเหรียญกอรอย่อนะครับน้องๆก็คือปัจจุบันนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของเพชรนะครับน้องๆที่แบบว่ายังไม่สามารถซื้อได้นะครับเนาะก็เป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับน้องๆเราก็อัปเดตต่อไปนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆก็มีนะครับเนาะเราก็อัปเดตต่อไปนะครับน้องๆก็คือจะสามารถซื้อได้เยอะกว่านี้ด้วยนะครับเนาะจะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาให้เราได้ซื้อด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆกิจกรรมที่แบบว่าให้พี่รีวิวนะครับเนาะหลายคนก็ขอมานะครับเนาะว่าให้พี่ซื้อตัวละครได้ด้วยเหรียญกอรอย่อนะครับน้องๆวันนี้พี่มารีวิวแล้วนะครับเนาะเราก็มาบอกแล้วนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาวันไหนอะไรยังไงนะครับเนาะกิจกรรมสามารถซื้อได้จากตรงไหนบ้างนะครับเนาะเราก็มีตัวอะไรบ้างนะครับน้องๆวันนี้ก็สามารถดูเอาเองนะครับเนาะเพราะว่าพี่รีวิวไปแล้วนะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะพี่รีวิวแบบละเอียดแน่นอนนะครับน้องๆเราก็รีวิวนะครับเนาะไม่ใช่รีวิวนะครับน้องๆก็คือรีวิวนะครับเนาะก็คือแบบว่าละเอียดเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะก็คืออดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะเราก็หาเหรียญกอรอย่อให้เยอะๆนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันไหนที่อัปเดตเข้ามาเตรียมตัวซื้อได้เลยนะครับเนาะก็จับเป้าหมายเลยนะครับน้องๆก็คือซื้อเป็น10 ตัวได้เลยนะครับเนาะก็จับเป้าหมายเลยนะครับน้องๆก็ บอกต่อกันด้วยละกันนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวงน้องก็คือเท่านี้นะครับเนาะที่พี่ขอนะครับวงน้องก็คือใครที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับวงน้องคนละ1ทีเท่านั้นนะครับเนาะเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับเนาะหรือว่าเป็น FC คนใหม่เพิ่งเข้ามาดูนะครับเนาะยังไม่รู้จักพี่นะครับวงน้องพี่ขอแนะนำตัวเลยละกันนะครับเนาะก็คือใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะกิจกรรมล่วงหน้าอยากได้ของฟรีๆอยากได้โค้ดจากพี่นะครับเนาะก็คือช่องพี่นะครับเนาะทำแนวทางแบบว่าแจกของฟรีๆรายงานกิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะรายงานกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับวงน้องเราก็แจกของฟรีๆแจกโค้ดฟรีๆแจกตัวละครฟรีๆนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าพี่แจกแนวไหนอะไรยังไงนะครับเนาะเราก็ทำคลิปแนวไหนนะครับวงน้องก็จับประไม้เลยนะครับเนาะเราก็อย่าลืมนะครับวงน้องก็คือสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยละกันนะครับวงน้องเพื่อสนับสนุนพี่นะครับเนาะให้ถึง 200,000 sub เร็วๆนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบาย